ออกมาตามชื่อห้องเนี่ยนะว่า ทางสู่โสดาบันเนี่ยมันจะต้องเดินทางไหนว่างั้นเถอะเนาะเออทีนี้ความเราจะเดินไปสู่ความเป็นโสดาบันเราก็ต้องเอาคุณสมบัติของพระโสดาบันขึ้นมาตั้งนะเป็น impact point นะเป็นจุดหมายปลายทางเนาะ เออพระโสดาบันเป็นยังไง พระโสดาบันคือผู้ที่ละสังโยชน์ได้สาม สามอย่างนะ คือหนึ่งสักกายทิฏฐิความเห็นผิด ว่ากายใจนี้เป็นอัตตาตัวกูของกูสองวิจิกิจฉาคือความลังเลสงสัยในคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ไม่ได้สงสัยว่าเลขห้าบวกเลขสามพันเป็นเท่าไหร่ไม่ใช่นะอันนั้นไม่ใช่สงสัยในทางธรรม วิจิกิจฉาตัวนี้หมายความว่าไม่สงสัยในคุณของพระพุทธเจ้าคุณของพระธรรมคุณของพระสงฆ์นะครับอันนี้คุณสมบัติที่สองคุณสมบัติที่สามก็คือศีลพรตปรามาสศีลพัตตปรามาสเนี่ยศีล คือปกติตรงกลางอะนะ พรตเคร่งเกินไปปรามาสคือหย่อนเกินไปนะการถือศีลโดยเคร่งเกินไปหย่อนเกินไปนะ อ่า ในความยึดมั่นในสิ่งที่ผิดเชื่อผิดอะไรทั้งหลายเหล่านี้นะ อยู่ในในเรื่องของพรตในเรื่องของปรามาสนะครับ ศีลนี่ก็จะเป็น ศีลที่เป็นปกตินะคือพระโสดาบันเนี่ยจะมีศีลห้าเป็นปกติของชีวิต เป็นธรรมชาติเป็นธรรมดาของชีวิตอ่าอันนี้คือความเป็นพระโสดาบันจะเกิดขึ้น ด้วยคุณสมบัติ แห่งการที่เอาสังโยชน์สามตัวนี้ออกได้เนาะทำลายได้ขุดถอนทิ้งทำลาย ได้เสร็จเรียบร้อยเนาะไม่กลับคืนมาอีกนะ อันนี้คือคุณสมบัติของพระโสดาบัน ทีนี้เมื่อเป็นอย่างนั้นปั๊บทางที่จะไปสู่ความเป็นโสดาบันทำยังไงนะ ทางที่จะไปสู่โสดาบันก็ก็ทางที่พระเจ้าทรงสอนนั่นแหละนะครับ แล้วทางที่พระเจ้าทรงสอนนั้นไม่ต้องเอาคำสอนมากมายเยอะแยะ เอาคำสอนในวันปฐมเทศนาวันแรก ก็คืออริยสัจสี่นั่นแหละนะครับ อริยสัจสี่ก็หลักปฏิบัติจริงๆก็ นะเพื่อจะให้เป็นทางเดินหรือมรรคเนี่ยนะก็มีอยู่แค่ว่า กำหนดรู้ทุกข์ จนเห็นสมุทัย แล้วก็ละสมุทัยให้ได้ เพื่อทำนิโรธให้แจ้ง นะ งานมีแค่นี้เองนะครับ การที่ไปกำหนดรู้ทุกข์จนเห็นสมุทัยและละสมุทัย เสียได้เนี่ยนะนี่คือมรรคนะก็ครบละนะครับเพราะฉะนั้นทางสู่ความเป็นพระโสดาบันนะก็คือการ ทำตามที่พระเจ้าทรงสอนไว้ว่า กำหนดรู้ทุกข์ ทุกข์คือกำหนดรู้ สมุทัยควรละนะกำหนดรู้ทุกข์เพื่อให้เห็นสมุทัยเมื่อเห็นสมุทัยแล้วก็ละสมุทัย งานจริงๆมีแค่นี้ นะ เมื่อละสมุทัยได้นิโรธก็แจ้งขึ้นมาเนาะเมื่อหมดเหตุผลก็เกิดคือนิโรธ หรือนิพพานเนาะ ทีนี้มรรคควรเจริญก็คือการกำหนดรู้ทุกข์ละสมุทัยนั่นแหละคือมรรค ก็จบแค่นี้ อันนี้คือทางสู่ความเป็นโสดาบันในความเห็นของผมนะครับ คงจะมีหลายความเห็นอยู่เนาะ ความเห็นของผมก็เอา เอาปฐมเทศนามาเป็นหลัก ยึด ในการที่จะวินิจฉัยว่าการจะเดินทางสู่ความเป็นโสดาบันนั้นจะ พึงทำอย่างไร ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับอาจารย์วีระครับผมขอบคุณครับอาจารย์วีระก็ได้กล่าวเพิ่มเติมนะครับ <laughs> ถ้าผมจะบอกว่า ตามแนวทางของอาจารย์จารานิตเป๊ะเลย <laughs> ก็ว่าได้นะครับเพราะว่ามาสักครู่อาจารย์จานิตก็ได้ให้แนวทางนี้เอาไว้อยู่นะครับซึ่งก็ ตรงกันแล้วก็อาจารย์วีระก็ได้ขยาย ความเพิ่มเติม เหมือนเป็นการตอกย้ำว่านี่คือเส้นทางนะครับเส้นทาง ที่ไปสู่โสดาบันนะครับก็ เช่นเดียวกันครับกับกับกับอาจารย์จานิตนะครับ ก็มีเวลาเหลืออีกสักเล็กน้อยนะครับ เล็กน้อยก็ อาจารย์สมหวังนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะปู่ปิดปิดปิดท้ายนะครับก็ต่อเวลาได้อยู่อาจารย์สมหวัง มีอะไรเพิ่มเติมให้บ้างไหมครับอาจารย์สมหวัง
อ่านิดหน่อยนิดหน่อย
เชิญครับเชิญ
ไหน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 ก็มามาแล้วนะขอขอขอแจมนิดนึง คือเอ่อพระโสดาบันน่ะนะ ท่านท่านจะละได้ เอ่อ เอ่ออะไรอ่ะ กายกายกับวาจานะ ท่านจะเรียบร้อย นะ คือ เกี่ยวกับสมาธิท่านยังท่านยังละไม่ได้นะ แล้วก็ปัญญาท่านก็ยังไม่มี คือ คือท่านมีศีลศีลสมบูรณ์น่ะ เออพระโสดาบันเนี่ยนะ ท่านมีศีลสมบูรณ์ ที่จะดูว่าศีลสมบูรณ์เนี่ยจะทำยังไงเนี่ย เราก็ต้องไป ดูในวิชาและวิมุตติเนี่ยนะ เอ่อวิชาวิมุตติก็คือเราต้องไปเอ่อคบกับสัตบุรุษก่อน เพราะพระโสดาบันเนี่ยเกี่ยวกับ สัตบุรุษ คือเกี่ยวกับผู้ ผู้ที่ ผู้ที่ละสังโยชน์ได้ เรียกว่าสัตบุรุษคือ ผู้ที่หมดกิเลสแล้วนะ ถ้าถ้าถ้าเราไป ไปคบกับคน คนคนไม่ดีเนี่ยหรือไม่ใช่สัตบุรุษเนี่ย มันก็ไม่มันก็จะเป็นพระโสดาบันไม่ได้ เพราะพระโสพระโสดาบันเนี่ยต้อง ต้องต้องเป็นคนดีพูดง่ายนี่นี่ ด่านแรกเนี่ยต้องไปเจอคนดีก่อนนะ เวลาคบคนเนี่ยคบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลเนี่ย งั้นเราก็ต้องคบบัณฑิตนะต้องเลือกคบบัณฑิต ต้องดูให้ดีนะ เมื่อคบบัณฑิตได้ก็ฟังคำของของบัณฑิต เมื่อฟังธรรมเมื่อฟังคำของท่านแล้วก็ต้องมีความเชื่อนะต้องมีศรัทธาในตัวท่าน ว่าท่านจะเป็นคนดีจริงต้องมีท่านพูดอะไรสั่งอะไรก็ต้องเชื่อท่านนะ เออต้องมีศรัทธาต้องมีความเชื่อในตัวท่าน เอ่อเมื่อเมื่อเมื่อมีมีศรัทธาแล้วใช่ไหมก็ต้องมี เอ่อโยโยนิโสมมนสิการ เอ่อ โยนิโสก็คือการที่เรา การโยนิโสก็คือหมายว่าเรา เราเราเราต้องมีปัญญาของของเราด้วย ถ้าเราไม่มีปัญญาเราเป็นคนพาลมันก็ เราก็ไม่มีโยนิโสไงคือเราต้องพิจารณา ด้วยความแยบคายของตัวเรา ขึ้นคือไปเจอบัณฑิตแต่ว่าเราไม่ใช่บัณฑิตเราก็ เราก็เจ๊งเหมือนกันนะเพราะว่า เออเออทุกคนมีกรรมเป็นของตัวไง ถ้าถ้าเราเป็นคนดีมันก็ไม่มีปัญหาอะไร ถ้าเราเป็นคนไม่ดีมันก็ เออ เออมันก็ต้องเป็นคนไม่ดีอ่ะนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการพิจารณาอย่างแยบคายโยมิโนโยนิโสมนสิการ เมื่อเรามีโยนิโสมนสิการเราก็จะมี เราก็จะมีสติ เอ่อสติสัมปชัญญะมันก็จะเกิด เอ่อสติสัมปชัญญะเกิดเนี่ย เราเมื่อสติสัมปชัญญะเกิดแล้วใช่ไหม เราแสดงว่าเราเป็นคนดีแล้วอ่านะ เมื่อเรามีสติสัมปชัญญะเนี่ยเราก็ต้องมี มีอินทรีย์สังวรนะ กายหูตาจมูกลิ้นกายใจเนี่ยเราจะต้อง เอ่อเอ่อเราต้องสังวรว่าอะไรอะไรดีอะไรไม่ดีอะไรที่เป็นประโยชน์อะไรที่เป็นเป็นประโยชน์ อะไรควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรเงี้ย คือต้องคือว่าเราต้องเจียมเนื้อเจียมตัวพูดง่ายๆอินทรีย์สังวรนะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ เมื่อเรามีอินทรีย์สังวรแล้วเราก็จะมี เอ่อเอ่อสุจริตสาม อ่าสุจริตสามเราก็พัฒนาไง กายวาจาใจของเราเนี่ยให้ ให้ให้สมบูรณ์ เป็นเป็นกุศลน่ะ ถ้าเป็นกุศลเราก็ทำถ้าเป็นอกุศลเราก็ไม่ทำ เนี่ย มัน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 ก็จะหยุดมันก็จะหยุดแค่แค่เอ่อ แค่แค่ สุสุจริตสามแล้วมันจะสูงสุดแค่สติปัฏฐานสี่ อ่าถ้าถึงสติปัฏฐานสี่หมายความว่าเราก็ เราก็เป็นเป็นเอ่อเราก็เป็น พระโสดาบันแล้วเอ่อเพราะเราตั้งมั่นแล้วไงเราตั้งมั่นอยู่ในความดีแล้ว ก็หยุดแค่สูงสุดแค่สติปัฏฐานสี่ อันนี้การพัฒนาของของพระโสดาบันน่ะนะเป็นเป็นเป็นไปโดยลำดับของมัน เออหนึ่งเมื่อมีหนึ่งก็ต้องมีสองสองก็ต้องมีสามสามก็ต้องมีสี่เนี่ย พัฒนาไปถึงสูงสุดที่แค่ สติปัฏฐานสี่ กายเวทนาจิตธรรมการที่เส้นทางที่จะไปเป็นพระโสดาบันได้ก็ ก็จบจบอยู่ตรงแค่นี้ส่วนสมาธิกับปัญญานี่ เออไม่พูดถึงนะเพราะสติปัฏฐานสี่เนี่ยไอ้เพราะเพราะเออพระโสดาบันเนี่ยมีแค่ มีแค่ผู้เป็นผู้มีปัญญาเฉยๆปัญญาอยู่ในขั้นขั้นขั้นแรกของ คืออริยมรรคมีองค์แปดคือสัมมาทิฏฐิ ผู้มีความเห็นชอบ ตัวแรกเท่านั้นเอง แต่ความโลภความโกรธนี่ มี มีหมดนะ <laughs> มีหมดแต่เป็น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 สุจริตไม่ใช่เป็นทุจริต ถ้าอยากจะเป็นพระโสดาบันก็เนี่ยเรียงลำดับตามนี้แหละที่ว่าเนี่ย โอเคแค่นี้แหละ
ขอบคุณครับขอบคุณอาจารย์สมหวังครับขอบคุณอาจารย์สมหวัง ที่ให้ความรู้เพิ่มเติมในเรื่องของเส้นทางสู่โสดาบันตามคุณสมบัติ